งานศพของเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดในเมืองเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและเสียงซุบซิบนินทาของญาติพี่น้องแต่แล้วทันใดนั้นเด็กชายตัวเล็กๆปรากฏตัวเด็กชายคนนั้นอุ้มทารกแรกเกิดไว้แนบอกเดินผ่านฝูงคนที่กำลังร่ำไห้และซุบซิบถึงมรดก และความมั่งคั่งทุกสายตาหันมาจับจ้องเขาอย่างตกใจเพราะไม่มีใครรู้จักเขาเด็กชายก้าวเข้ามาในห้องโถงท่ามกลางความเงียบสนิทเขาหยุดตรงกลางห้องและพูดประโยคเดียวเพียงคำเดียวที่ทำให้ทุกคนแข็งทื่อและตะลึงคุณลุงนี่คือทายาทตัวจริงของคุณความลับที่ถูกเก็บไว้นานหลายปีเปิดเผยออกมาทันทีญาติทุกคนช็อกจนไม่กล้าเชื่อสายตาความสงสัยผสมความตื่นตระหนก และความสับสนปกคลุมทั่วห้องโกรธหรือยินดีใครจะกล้าเผชิญหน้ากับความจริงเพียงชั่ววินาทีเดียวความมั่งคั่งและอำนาจที่เคยเป็นเรื่องสำคัญกลับกลายเป็นเรื่องรองไปทันทีเพราะสิ่งที่แท้จริงถูกเปิดเผยทายาทตัวจริงของตระกูลเศรษฐีที่ไม่มีใครเคยรู้กำลังเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล งานศพจัดขึ้นในบ้านหลังใหญ่ของตระกูลเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองเสียงระฆังของวัดใกล้เคียงดังเป็นจังหวะช้าๆขณะแขกผู้มาเยือนทุกคนเดินเข้ามาในห้องโถงที่เต็มไปด้วยดอกไม้ขาวและโคมไฟระย้าแวววาว เด็กชายตัวเล็กๆปรากฏตัวที่ประตูเขาอุ้มทารกแรกเกิดไว้แนบอกเดินผ่านฝูงคนที่กำลังสนทนา และซุบซิบถึงมรดก และความมั่งคั่งของผู้ล่วงลับทุกสายตาหันมาจับจ้องเขาอย่างตกใจ ไม่มีใครรู้จักเขาเด็กชายยืนอยู่ตรงกลางห้องโถงทุกคนเงียบราวกับเวลาเองหยุดหมุนเด็กชายหันไปมองบรรดาญาติผู้ใหญ่ของตระกูลเศรษฐีเขาเงยหน้าขึ้นและพูดประโยคเดียวที่ทำให้ทุกคนแข็งทื่อคุณลุงนี่คือทายาทตัวจริงของคุณทุกสายตาจับจ้องมาที่เด็กชายเด็กผู้ใหญ่ในตระกูลเศรษฐีหน้าเหวอบ้างก้มหน้าสะกดอารมณ์บ้างยกมือขึ้นปิดปากเพราะไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยินคุณลุงนี่คือทายาทตัวจริงของคุณเด็กชายพูดเสียงใสแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของความจริง เงียบสงัดครอบงำทั้งห้องโถงไม่มีใครกล้าพูดอะไรสักคำเสียงลมหายใจของทุกคนเหมือนถูกดึงให้หยุดชะงักผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับชายวัยกลางคนที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งของห้องก้าวออกมาจากเงามืดสายตาของเขาสั่นไหวระหว่างความตกใจและความสงสัย นี่มันเป็นไปได้ยังไง เขาเอ่ยเสียงเบาแต่ทุกคำพูดก้องกังวานในใจทุกคน เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวทารกในอ้อมแขนเริ่มส่งเสียงร้องเบาๆราวกับรู้ว่าเวลาแห่งความจริงมาถึงแล้วบางคนในครอบครัวพยายามหันหน้าหนีไม่อยากเผชิญความจริงแต่บางคนยืนนิ่งราวกับรอคำตอบที่ซ่อนอยู่ในสายตาเด็กชายเด็กชายค่อยๆวางทานกลงบนพรมปูพื้นกลางห้องทุกสายตาตกอยู่ที่เด็กน้อยตัวจิ๋วทารกยิ้มบางๆราวกับรู้จักผู้คนทั้งหมดในห้องเขาคือลูกชายของลูกสาวคุณคนเดียวที่หายไปเด็กชายพูดต่ออย่างมั่นใจความเงียบยังคงปกคลุมแต่ครั้งนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไปความสงสัยเริ่มเข้ามาผสมกับความสั่นสะเทือนทางอารมณ์ผู้ใหญ่บางคนกระซิบถามกันเองว่านี่มันเรื่องจริงหรือเพียงภาพลวงตาเด็กชายยังคงยืนสงบนิ่งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่นและความลับที่เก็บมานานหลายปีผู้ใหญ่บางคนกระซิบถามกันเองว่านี่มันเรื่องจริงหรือเพียงภาพลวงตาเด็กชายยังคงยืนสงบนิ่งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่นและความลับที่เก็บมานานหลายปี หญิงชราผมขาวหนึ่งในญาติอาวุโสที่สุดเดินมาช้าๆใกล้เด็กชายใบหน้าของเธอสั่นระริกด้วยความตกใจปนกับความสงสัยเด็กนี่จริงหรือ เธอถามเสียงสั่น เด็กชายก้มลงเล็กน้อยราวกับยืนยันคำถามนั้น ทุกอย่างเป็นความจริงค่ะคุณยาย ผู้คนในห้องเริ่มกระซิบกันดังขึ้นเรื่อยๆบ้างกุมมือบ้างกัดฟันแน่นบางคนแทบล้มตัวลงเพราะไม่อยากเชื่อ ชายหนุ่มอีกคน ลูกชายคนโตของตระกูลเศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้ เด็กชายยกสายตาขึ้นสบกับเขา ทำไมถึงเพิ่งบอกเรา ชายหนุ่มถามน้ำเสียงของเขาผสมทั้งโกรธและสับสน เด็กชายไม่ตอบทันที แต่ชี้ไปที่ทารกในอ้อมแขน เพราะเขาต้องรอเวลาที่ทุกคนพร้อมรับความจริง สายตาของทุกคนหันไปมองทารกตัวน้อยอีกครั้ง บางอย่างในแววตาของเด็กน้อยทำให้หัวใจของผู้ใหญ่ในห้องเต้นแรงขึ้นอย่างคาดไม่ถึงทุกคนในห้องโถงเริ่มตั้งตัวไม่ทันเมื่อเด็กชายค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งท่ามกลางความเงียบที่ทำให้ทุกคนแทบกลั้นหายใจ ลูกสาวของคุณไม่ได้จากไปไหนจริงๆ เด็กชายพูดช้าๆทุกคำเต็มไปด้วยน้ำหนักของความจริง เธอถูกซ่อนตัวไว้เพื่อปกป้องทายาทคนนี้จากอันตรายที่มีมาก่อนหน้านี้ เสียงกระซิบดังไปทั่วห้องบ้างถึงกับครางออกมาเบาๆด้วยความตกใจ อ่า อะไรนะ เธอซ่อนลูกไว้ ชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา ทำไมเราไม่เคยรู้เรื่องนี้ เขาพูดเสียงแผ่วแต่สายตาสั่นไหว เด็กชายมองไปรอบๆทุกสายตา เพราะบางครั้งความจริงต้องรอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ และเพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น หญิงชราผมขาวยกมือขึ้นปล่อยน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว พระเจ้าเราเราเข้าใจแล้ว ทั้งหมดนี้เธอพูดเสียงสั่นน้ำตาไหลรินลงมาบนพรมขาว ผู้ใหญ่คนอื่นๆเริ่มมีท่าทีแตกต่างกันบางคนกุมหน้าไม่อยากเชื่อบางคนก้มลงกอดตัวเองด้วยความสับสนแต่ทุกสายตายังคงจดจ้องไปที่ทารกตัวเล็กในอ้อมแขนของเด็กชายเด็กชายค่อยๆวางทารกลงบนโต๊ะไม้กลางห้องพร้อมกับบอกอีกครั้งนี่คือทายาทตัวจริงของตระกูล และเวลาที่ความลับต้องถูกเปิดเผยก็มาถึงแล้วเสียงหัวใจของผู้คนในห้องเต้นแรงไม่แพ้เสียงระฆังข้างนอกทุกคนรู้สึกถึงความสำคัญของช่วงเวลานี้ผู้ใหญ่ในห้องโถงแต่ละคนเริ่มแสดงปฏิกิริยาออกมาแตกต่างกันไป ชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับยืนตัวแข็งมือสั่นเล็กน้อยน้ำเสียงสั่นเครือทำไมทำไมเราถึงไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย เขาพูดพร้อมกับพยายามกลั้นน้ำตา ลูกชายคนโตของตระกูลกำมือแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธปนสับสน ใครเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ทำไมไม่มีใครบอกเรา หญิงชราผมขาวก้าวเข้ามาใกล้ทารกน้ำตาไหลพรากบางครั้งความลับนี้ก็เพื่อปกป้องเขาเราเพิ่งเข้าใจเพิ่งเข้าใจจริงๆเด็กชายยืนนิ่งมองทุกคนด้วยสายตานิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่นทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้ทายาทคนนี้ปลอดภัย และเพื่อให้เวลาที่เหมาะสมมาถึง บรรดาญาติคนอื่นๆเริ่มกระซิบกันเสียงซุบซิบดังขึ้นเรื่อยๆ เราเราไม่เคยรู้เลยว่ามีทายาทคนนี้นี่หมายความว่าความมั่งคั่งทั้งหมดควรเป็นของเขา ทารกตัวเล็กเริ่มส่งเสียงหัวเราะเบาๆราวกับรับรู้ถึงพลังของความจริงที่เพิ่งเผยออกมาชายวัยกลางคนเดินเข้าใกล้เด็กชายยกสายตาขึ้นสบตาเขาเวลาที่คุณต้องตัดสินใจมาถึงแล้วคุณพร้อมจะยอมรับความจริงหรือยัง ห้องโถงเงียบสงัดทุกคนต่างจ้องไปที่ทารก และเด็กชายรู้สึกถึงแรงกดดันที่ถาโถมมาจากความลับที่เพิ่งเปิดเผย บรรดาญาติเริ่มแบ่งกลุ่มกันทันทีบางคนยืนห่างๆเหมือนกำลังประเมินสถานการณ์บางคนยื่นมือออกมาหาทารกด้วยความสงสัยผสมความอยากรู้อยากเห็น ลูกชายคนโตของตระกูลก้าวเข้ามาใกล้ เด็กชายยืนนิ่งไม่ขยับเขามองสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและคำถามแล้วทำไมเราถึงไม่รู้เรื่องนี้จนถึงวันนี้เขาพูดเสียงเข้มแต่มีน้ำเสียงสั่นแผ่วปนอยู่ เด็กชายยกมือชี้ไปที่ทารกเพราะเขาต้องเติบโตในความปลอดภัยก่อนที่ทุกคนจะพร้อมรับความจริงและก่อนที่ความมั่งคั่งและอำนาจจะไม่ทำร้ายเขาหญิงชราผมขาวยืนกุมอกน้ำตาไหลพรากพระเจ้าเด็กตัวน้อยนี้เขาไม่เคยมีความผิดอะไรแต่เราเราแทบทำลายอนาคตเขาโดยไม่รู้ตัวชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับก้าวเข้ามาใกล้ เด็กชายเงยหน้าสบตาเขาคุณพร้อมจะยอมรับว่าเขาคือทายาทที่แท้จริงหรือไม่ ทุกคนในห้องโถงก้มหน้าลงบางคนกลืนน้ำลายบางคนจับมือแน่นๆพยายามรวบรวมความกล้าทารกตัวน้อยส่งเสียงหัวเราะเบาๆอีกครั้งราวกับรับรู้ว่าทุกสายตากำลังจ้องมาที่เขาและราวกับรู้ว่าอนาคตของเขาเพิ่งเริ่มต้น เด็กชายพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคง นี่คือเวลาที่ความลับถูกเปิดเผยและเป็นเวลาที่ทุกคนต้องตัดสินใจว่าจะยอมรับความจริงหรือปฏิเสธมันบรรยากาศในห้องเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันจากความจริงที่เพิ่งเผยออกมาความเงียบยาวก่อตัวขึ้นราวกับเวลาหยุดเดินทุกสายตาจับจ้องไปที่ทารกตัวน้อยที่นอนสงบนิ่งบนโต๊ะไม้ ลูกชายคนโตถอนหายใจลึกเขายืนนิ่งพยายามควบคุมอารมณ์ถ้านี่คือความจริงเราต้องยอมรับมันเสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่นหญิงชราผมขาวก้าวเข้ามาใกล้ทารกวางมือเบาๆบนศีรษะของเด็กน้อยขอพระเจ้าอวยพรให้เด็กตัวนี้เติบโตอย่างปลอดภัย และให้ความจริงนำมาซึ่งความสงบแก่ครอบครัวเราเธอพูดเสียงสั่นชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับยืนเงียบมือกำแน่นเขามองเด็กชายที่อุ้มทารกไว้เราต้องปกป้องเขาเช่นกันไม่ให้ใครมาทำร้ายอนาคตของเขาเด็กชายพยักหน้าเบาๆราวกับเห็นด้วยความลับนี้ถูกเก็บไว้เพื่อเหตุผลนั้นและตอนนี้เป็นเวลาที่ทุกคนต้องยอมรับและรักษามัน ญาติคนอื่นๆเริ่มรวมตัวเข้ามาใกล้บางคนกุมมือทารกบางคนเอ่ยขอโทษเบาๆรู้สึกผิดที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเสียงซุบซิบกระซิบกันเต็มห้องแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงแห่งความสงสัยหรือความโกรธแต่เป็นเสียงแห่งการยอมรับและการให้อภัยทารกตัวน้อยส่งเสียงหัวเราะเบาๆอีกครั้งเสียงนั้นเหมือนสะท้อนความบริสุทธิ์และอนาคตใหม่ที่กำลังเริ่มต้นเด็กชายถอนหายใจเงยหน้าขึ้นมองบรรดาญาติทุกคนความจริงมาถึงแล้วและทุกคนมีหน้าที่ที่จะปกป้องทายาทตัวจริงนี้ต่อจากนี้ไป ความตึงเครียดเริ่มคลายลงและบรรยากาศในห้องเริ่มอบอุ่นขึ้นอย่างช้าๆแม้จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความประหลาดใจบรรดาญาติเริ่มเข้าใกล้ทารกทีละคนแต่ละคนพยายามจับมือหรือโอบกอดอย่างระมัดระวังราวกับกลัวว่าถ้าพวกเขารีบเกินไปจะทำร้ายเด็กน้อย ลูกชายคนโตคุกเข่าลงมาที่ระดับสายตาของทารกสวัสดีผมคือลูกชายคนโตของตระกูลผมสัญญาว่าจะปกป้องและรักคุณเหมือนเป็นลูกของผมเองเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ หญิงชราผมขาวนั่งลงข้างๆทารกใช้มือแตะแก้มเล็กๆของเด็กน้อยน้ำตายังคงไหลรินเด็กตัวน้อยขอให้คุณรู้ว่าคุณเป็นที่รักของครอบครัวนี้และจะไม่มีใครทำร้ายคุณอีกชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับยืนมองทารกรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากเด็กน้อยเราจะไม่ทำผิดพลาดอีกเราจะดูแลเขาและให้เขาเติบโตอย่างปลอดภัย เด็กชายที่อุ้มทารกอยู่เงยหน้าขึ้นมองทุกคนความลับนี้อาจทำให้ทุกคนตกใจแต่ความรักและความรับผิดชอบคือสิ่งที่สำคัญที่สุดบรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยนจากความตึงเครียดเป็นความอบอุ่นทุกคนในครอบครัวเริ่มหัวเราะ และยิ้มเบาๆแม้จะมีน้ำตาปนอยู่ทารกตัวน้อยเริ่มเอื้อมมือไปจับมือผู้ใหญ่แต่ละคนเสียงหัวเราะของเขาเหมือนเป็นสัญญาณว่าอนาคตของตระกูลนี้จะเปลี่ยนไปตลอดกาลเด็กชายถอนหายใจอย่างโล่งใจรู้สึกว่าเขาได้ทำหน้าที่สำคัญที่สุดแล้วการนำความจริงมาเปิดเผย และช่วยให้ทายาทตัวจริงได้รับความรักและความอบอุ่นที่เขาควรได้รับหลังจากความตึงเครียดคลายลงบรรดาญาติเริ่มพูดคุยกันอย่างอบอุ่นมากขึ้นเสียงหัวเราะผสมกับน้ำตาเบาๆแผ่วผ่านห้องโถงใหญ่ลูกชายคนโตของตระกูลอุ้มทารกขึ้นมาอีกครั้งทารกยิ้มและเอื้อมมือไปจับแก้มเขาคุณทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยแล้วครับลูกชายพูดเบาๆราวกับคำพูดนั้นมาจากหัวใจ หญิงชราผมขาวก้าวเข้ามาใกล้โอบไหล่เด็กชายที่อุ้มทารกขอบคุณที่นำความจริงมาสู่เราเราเกือบสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไปแล้วเธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนผู้ใหญ่คนอื่นๆเริ่มเตรียมจัดโต๊ะเล็กๆในห้องโถงสำหรับทารกบางคนเอาผ้าอ่อนๆมาปูให้เด็กน้อยนอนบางคนจัดของเล่นไม้ให้เขาเด็กชายยืนมองทั้งหมดอย่างพึงพอใจตอนนี้ครอบครัวนี้จะได้เริ่มต้นใหม่ด้วยความรักและความจริง เสียงหัวเราะของทารกก้องกังวานในห้องโถงทำให้บรรยากาศอบอวลไปด้วยความหวังและความอบอุ่นญาติคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเราเคยแยกกันด้วยความเข้าใจผิดแต่วันนี้เราจะอยู่ด้วยกันและปกป้องเขาไปด้วยกันเด็กชายยิ้มบางๆพยักหน้าก่อนจะนั่งลงข้างๆทารกนี่คือบทเริ่มต้นของอนาคตใหม่สำหรับทุกคนในครอบครัวนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และความรักที่เริ่มงอกงามอีกครั้งแม้ความลับที่เก็บมานานจะถูกเปิดเผยแต่ความจริงนั้นนำมาซึ่งความอบอุ่นและความหวัง วันเวลาผ่านไปบรรยากาศในบ้านหลังใหญ่เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดครอบครัวที่เคยแยกขาดด้วยความสงสัยและความลับตอนนี้เริ่มรวมตัวกันอีกครั้ง ลูกชายคนโตของตระกูลกลายเป็นเหมือนผู้ปกครองคนใหม่ของทารกเขาใช้เวลาเล่นกับเด็กน้อยสอนให้หัวเราะ และเรียนรู้สิ่งรอบตัวด้วยความอดทนและรักใคร่ หญิงชราผมขาวทำอาหารเล็กๆให้ทารกทุกวันเธอเล่าว่าทารกตัวนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ และทุกครั้งที่เขาหัวเราะชีวิตของทุกคนก็เหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับเริ่มจัดการเรื่องธุรกิจและทรัพย์สินของครอบครัวอย่างรอบคอบแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความยุติธรรมและความรับผิดชอบเขารู้ว่าต้องปกป้องทายาทตัวน้อยอย่างที่สุดเด็กชายที่อุ้มทารกเมื่อวันนั้นยังคงเป็นเสาหลักคอยดูแลทารก และสอนญาติคนอื่นๆถึงความสำคัญของความรักและความจริง วันหนึ่งในช่วงเย็นแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างใหญ่ของบ้านทารกหัวเราะอย่างร่าเริงขณะที่ญาติหลายคนรวมตัวกันในห้องโถงใหญ่พวกเขาจับมือกันและยิ้มด้วยความสุขเราสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันและปกป้องเขาไปตลอดชีวิตลูกชายคนโตพูดพร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เด็กชายที่เคยอุ้มทารกยืนมองบรรยากาศทั้งหมดด้วยรอยยิ้มความจริงอาจเจ็บปวดแต่ความรักและความสามัคคีก็สามารถเยียวยาทุกอย่างได้ บ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความรักและความอบอุ่นแม้ทุกคนจะเคยเจ็บปวดแต่ตอนนี้พวกเขาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและความหวังวันเวลาผ่านไปอีกหลายเดือนบ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของทารกเขาเติบโตขึ้นทุกวันท่ามกลางความรัก และการเอาใจใส่จากทุกคนในครอบครัวลูกชายคนโตของตระกูลพาทารกออกไปเดินเล่นในสวนกว้างทารกชี้ไปที่ดอกไม้และต้นไม้ด้วยความตื่นเต้นดูสินี่คือโลกของเราโลกที่เต็มไปด้วยความรักลูกชายพูดด้วยรอยยิ้มหญิงชราผมขาวนั่งบนม้านั่งไม้ใกล้สระน้ำมองเด็กน้อยหัวเราะราวกับท้องฟ้าสดใสเขาคือของขวัญที่แท้จริงสิ่งที่เรารอคอยมานานเธอพูดเสียงแผ่ว ชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับยืนมองจากระเบียงบ้านเขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวังครอบครัวของเรากำลังเริ่มต้นใหม่และครั้งนี้เราจะไม่ปล่อยให้ความลับหรือความเข้าใจผิดมาทำลายเราอีกเด็กชายที่เคยอุ้มทารกในงานศพยืนอยู่ใกล้ๆทารกเขามองเด็กน้อยด้วยความภาคภูมิใจความจริงนำมาซึ่งความเจ็บปวดแต่ก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และทำให้เราเข้าใจคุณค่าของความรักและครอบครัวทารกหัวเราะร่าเริงอีกครั้งราวกับรับรู้ว่าอนาคตของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง ญาติคนอื่นๆเริ่มจัดงานเล็กๆเพื่อฉลองการรวมตัวของครอบครัวทุกคนช่วยกันตกแต่งบ้านจัดอาหารและเล่นกับทารกด้วยรอยยิ้มเต็มหัวใจ เสียงหัวเราะเสียงพูดคุยและเสียงความรักก้องอยู่ในบ้านหลังใหญ่เหมือนเป็นการประกาศว่าความลับถูกเปิดเผยแล้วแต่ความรักที่แท้จริงยังคงอยู่ และจะอยู่ตลอดไปปีผ่านไปทารกตัวน้อยเติบโตขึ้นเป็นเด็กน้อยที่ร่าเริงและฉลาดเขาเริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวท่ามกลางความรักของครอบครัววันหนึ่งลูกชายคนโตของตระกูลพาเด็กน้อยไปยังห้องสมุดใหญ่ของบ้านนี่คือที่ที่เราเก็บเรื่องราวของครอบครัวเราเขาพูดพลางชี้ไปที่ชั้นหนังสือเต็มผนังเด็กน้อยวิ่งไปจับหนังสือแต่ละเล่มด้วยความสนใจ นี่คือโลกของความรู้และความทรงจำของเราลูกชายพูดต่อ หญิงชราผมขาวนั่งบนเก้าอี้โยกใกล้หน้าต่าง ทุกเรื่องราวที่เราเก็บไว้มีทั้งความสุขความเจ็บปวดและบทเรียนที่สำคัญเธอกล่าว เด็กน้อยเอื้อมมือไปจับมือเธอยิ้มกว้างราวกับรับรู้ถึงความอบอุ่น ชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับยืนมองจากระเบียง ครั้งหนึ่งเราเกือบเสียเขาไปแต่ตอนนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งของเราเต็มตัวเขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ เด็กชายที่เคยอุ้มเด็กน้อยในงานศพมองเด็กน้อยด้วยความภูมิใจ จากความลับที่เก็บมานานวันนี้เราได้เห็นผลลัพธ์ของความรักและความซื่อสัตย์บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเด็กน้อยวิ่งไปมาขณะเดียวกันญาติคนอื่นๆก็ช่วยกันจัดกิจกรรมสนุกๆให้เขาได้เรียนรู้และสัมผัสความรักของทุกคนครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเติบโตของเด็กน้อยแต่เป็นการเติบโตของครอบครัวทั้งตระกูลทุกคนเรียนรู้ที่จะรักเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้น หลายปีผ่านไปเด็กน้อยที่เคยถูกอุ้มในงานศพของตระกูลเศรษฐีเติบโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่มร่าเริง และมีจิตใจเข้มแข็งความทรงจำแรกของเขาคือความรักและความอบอุ่นที่ทุกคนมอบให้หลังจากความลับครั้งใหญ่ถูกเปิดเผย บ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกิจกรรมทุกวันเด็กหนุ่มเริ่มเข้าใจเรื่องราวของครอบครัวเขาอ่านหนังสือเก่าๆในห้องสมุดรู้ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาการตัดสินใจที่ซ่อนความลับการเสียสละของผู้ใหญ่ และความอดทนของเด็กชายที่อุ้มเขามาในวันนั้นวันหนึ่งเขาเดินไปที่หน้าต่างใหญ่มองไปยังสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้ และต้นไม้เขียวขจีแสงแดดอุ่นๆส่องลงมาเขารู้สึกถึงความอบอุ่นจากทุกคนรอบตัว ลูกชายคนโตของตระกูลยืนอยู่ใกล้ๆวันนี้เธอเติบโตขึ้นมากแล้วเขาพูดพลางยิ้มเด็กหนุ่มมองตาเขาผมรู้แล้วครับว่าความรักและความเข้าใจสำคัญกว่าความมั่งคั่งหรือชื่อเสียง หญิงชราผมขาวยิ้มบางๆความลับครั้งนั้นอาจเจ็บปวดแต่สิ่งที่ตามมาคือการรวมตัวกันของครอบครัว และความเข้าใจซึ่งกันและกันชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับยืนอยู่ตรงระเบียงมองลงมาที่สวนครั้งหนึ่งเราเกือบเสียอนาคตนี้ไปแต่ตอนนี้เราเห็นแล้วทายาทตัวจริงและทุกคนในครอบครัวได้เรียนรู้คุณค่าของความรักและความซื่อสัตย์เด็กหนุ่มเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ที่ซึ่งครอบครัวกำลังรวมตัวกันพวกเขาจับมือกันล้อมรอบเขาเหมือนปกป้องและสนับสนุนให้เขาเติบโตเต็มที่ทุกคนขอบคุณครับเด็กหนุ่มกล่าวด้วยรอยยิ้มผมสัญญาว่าจะรักษาครอบครัวนี้และสืบทอดความรักที่ทุกคนมอบให้เด็กชายผู้เคยอุ้มเขามาในวันงานศพยืนอยู่ข้างๆวันนี้ความจริงและความรักได้นำพาอนาคตมาสู่เธออย่างเต็มที่เขากล่าวทุกคนหัวเราะและยิ้มอย่างมีความสุขเด็กหนุ่มเข้าใจว่าแม้ความลับจะเคยทำให้เจ็บปวดแต่ความรักและความซื่อสัตย์สามารถเยียวยาทุกอย่าง วันหนึ่งครอบครัวทั้งหมดรวมตัวกันในสวนใหญ่พวกเขาจัดงานเล็กๆเพื่อฉลองการเติบโต และการรวมตัวของครอบครัวเด็กหนุ่มวิ่งเล่นท่ามกลางดอกไม้แสงแดดสะท้อนบนใบหน้าเขาราวกับสัญลักษณ์ของอนาคตใหม่ ลูกชายคนโตพูดเบาๆดูเขาเขาไม่เพียงแต่เติบโตแต่ยังทำให้เราเข้าใจคุณค่าของความรักและครอบครัวมากขึ้นหญิงชราผมขาวยิ้มใช่และเราทุกคนได้เรียนรู้ว่าแม้ความลับอาจทำร้ายใจแต่ความจริง และความรักสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้เด็กหนุ่มหยุดเดินมองไปยังบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยญาติทุกคนผมจะจำทุกอย่างและผมจะทำให้ครอบครัวนี้แข็งแรง และเต็มไปด้วยความรักตลอดไปเสียงหัวเราะของเขาเสียงพูดคุยของครอบครัว และเสียงธรรมชาติรอบๆบ้านรวมเป็นหนึ่งเดียวสะท้อนถึงความอบอุ่นและความหวัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบความรัก และความสามัคคีทุกคนในครอบครัวเข้าใจแล้วว่าความมั่งคั่งหรือชื่อเสียงไม่สำคัญเท่าความรักความเข้าใจและความซื่อสัตย์ที่พวกเขามีให้กัน เด็กหนุ่มนั่งลงบนม้านั่งในสวนมองไปที่ทารกอีกครั้งแต่ตอนนี้เขาเห็นว่าเด็กนั้นคือเขาเองผ่านความทรงจำและการเรียนรู้เขาเติบโตขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจ หญิงชราผมขาวเดินมานั่งข้างๆเธอเติบโตอย่างเข้มแข็งและเราทุกคนภูมิใจในตัวเธอมากชายวัยกลางคนผู้เป็นพ่อของผู้ล่วงลับยืนอยู่ใกล้ๆครั้งหนึ่งเราเกือบทำผิดพลาดแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าความรักและความซื่อสัตย์คือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวนี้แข็งแรงที่สุดเด็กหนุ่มมองไปที่ท้องฟ้าแสงแดดอุ่นๆส่องลงมาราวกับเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตที่สดใส ผมจะใช้ชีวิตของผมเพื่อรักษาความรักนี้ และทำให้ครอบครัวของเราแข็งแรงตลอดไปเขาพูดเบาๆแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจครอบครัวทั้งหมดนั่งล้อมกันในสวนร่วมกันหัวเราะยิ้มและแลกเปลี่ยนเรื่องราวเด็กหนุ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคงที่ไม่เคยมีมาก่อนเสียงหัวเราะของเด็กหนุ่มก้องในสวนใหญ่เสียงหัวเราะของครอบครัวสะท้อนความสุข และความรักที่แท้จริงทุกคนต่างเข้าใจแล้วว่าอนาคตของครอบครัวจะสดใส และไม่มีความลับใดมาทำลายความรักของพวกเขาได้อีกเด็กหนุ่มยกมือขึ้นมองไปยังท้องฟ้าราวกับขอบคุณทุกคน และทุกสิ่งที่ช่วยให้เขาเติบโตขึ้นด้วยความรักและในวันนั้นบ้านหลังใหญ่ไม่ใช่แค่บ้านของเศรษฐีอีกต่อไปแต่เป็นบ้านของความรักความเข้าใจและครอบครัวที่แท้จริงความลับที่เคยทำให้ทุกคนตกใจ และเจ็บปวดได้กลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าความรักและความซื่อสัตย์ได้รวมพวกเขาเข้าด้วยกันและทายาทตัวจริงได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ท่ามกลางครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง